นำเสนอเตาใหม่จ้า ต้มน้ำอัญชันค่ะ ต้มน้ำอัญชัน อยากกินอัญชันเหรอ นี่ง่าย ดอกอัญชันของเรา ใส่ไปเลย ต้มไปเลย เดือดพล่านละ ใส่ดิใบเตย ใบเตย บีบี้มันสักนิดนึง ม้วนม้วน บี้ ใส่ลงไปเลยจ้า ปุ๊บ ใส่ไปแล้ว เดือดสักนิดนึง ใส่น้ำตาลจ้า น้ำตาล โอเค สูตรของเราไม่ยากไม่ยากมากมาย